สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I Win Official วันนี้เราจะมาดูข่าวฟุตบอลกันเหมือนเดิมครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ห้า ออปชั่นที่แมนยูใช้งานแทนอันโตนี่และเจดอนซานโช แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งลงเล่นไปแค่ สี่ เกมในลีก แต่ต้องเจอกับปัญหามากมาย โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้เล่นแนวรุกฝั่งขวา เนื่องจากเจดอนซานโชซึ่งมีปัญหากับเอริกเทนฮากหลังเกมที่ต้นสังกัดแพ้อาร์เซนอลถึง หนึ่งต่อสาม ขณะที่แอนโตนี่ก็อยู่ในช่วงพักงานเพื่อเคลียร์คดีทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว จากสถานการณ์แบบนี้ เทนฮากจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะใช้นักเตะคนไหนลงมาทำหน้าที่แทนพวกเขา ซึ่งทั้งสองคนมักจะลงสนามในตำแหน่งแนวรุกฝั่งขวาเป็นประจำ งานนี้ถือเป็นโอกาสทองถ้าหากมีแข้งที่ได้รับโอกาสทำผลงานได้ดีและมีสิทธิ์ได้ยึดตำแหน่งในตัวจริงยาวๆ หนึ่ง ฟากุนโด เปเยสตี หนึ่งในนักเตะที่สามารถเล่นแทนอันโตนี่และซานโชได้เลยนั่นคือฟาคุนโด เปเยสตีซึ่งนักเตะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวสำรองมาแล้วถึง สอง แมตช์ในฤดูกาลนี้ แต่เทนฮากค่อนข้างที่จะชื่นชอบแข้งอุรุกวัยเป็นอย่างมาก เปเยสตีเพิ่งลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอุรุกวัยในเกมที่ชนะชิลี สามต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สอง อเลฮันโด กรานาโช จะว่าไปแล้ว อเลฮันโด กรานาโช ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ กับตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายแต่กระนั้นเขาก็มีศักยภาพมากพอที่จะย้ายมาเล่นฝั่งขวาได้เช่นกัน โดยนักเตะได้ลงตัวจริงไปแล้ว สอง เกมในซีซั่นนี้ แต่ยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งเหมือนกับซีซั่นที่ผ่านมาได้ กรานาโชเป็นหนึ่งในนักเตะแข้งคนสำคัญของผีแดงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาถือเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆ เพราะทั้งการเล่นและยังสามารถรับแรงกดดันได้จากการลงเป็นตัวหลักให้กับทีมทั้งๆที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี อันโตนิโอ วาเลนเซีย อดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดแนะนำเอริกเทนฮากว่าควรให้โอกาสเขา แข่งดาวโจรทีมชาติอาร์เจนตินาได้ลงเล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ เพราะนี่คือนักเตะแห่งอนาคตของสโมสร และจะพัฒนาฝีเท้าให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง สาม บรูโน่ เฟอร์นันเดส ถือว่าเป็นตัวเลือกที่แหวกแนวสำหรับแนวรุกฝั่งขวา นั่นก็คือการโยกบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปยืนในตำแหน่งดังกล่าวจริงๆ แล้วกัปตันทีมผีแดงมักจะยืนปักหลักในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก แต่ก็เคยขยับไปเล่นทางฝั่งขวาในบางเกมในซีซั่นที่ผ่านมา โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงไปแล้ว สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม เจ็ด เกมเมื่อเขาถูกจับไปยืนแนวรุกฝั่งขวา ขณะที่เอริกเทนฮากค่อนข้างที่จะประทับใจกับสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอย่างมาก เนื่องจากเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถหลากหลาย โดยจุดเด่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็คือการวางบอลที่แม่นยำและการผ่านบอลในพื้นที่ที่ทำให้แนวรุกได้เปรียบในการเล่น นอกจากนี้ยังมีทีเด็ดเรื่องของการยิงประตูบริเวณนอกกรอบเขตโทษอีกด้วย ดังนั้นการขยับเขาไปยืนทางฝั่งขวาอาจจะลดประสิทธิภาพไปบ้าง แต่ก็ยังได้ประโยชน์จากการเปิดบอลทางริมเส้น สี่ โชล่า ชอเลติเล่ ดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ได้รับโอกาสและได้รับการจับตามองอย่างมากหลังกลับลงสนามให้แมนยูไนเต็ดในเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะเรดเดวิลที่อายุน้อยที่สุดในเวลานั้นที่ได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปแมตช์ปะทะกับเรอัลโซซิดาด แข้งวัย สิบเก้า ปีมีความสามารถในการเล่นหน้าเป้าและยังขยับไปยืนทางริมเส้นทั้งสองฝั่งก็ได้ โดยชอเลติเล่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นให้กับทีมด้วยการทำสามแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกสอง นอกจากนี้ชอเลติเล่ยังประสบความสำเร็จในการย้ายไปยืมตัวกับโบลตันในซีซั่นที่ผ่านมา แม้ว่าโอกาสในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่แมนยูไนเต็ดค่อนข้างจำกัด แต่การที่ทีมมีปัญหาในเกมรุกเทนฮากก็อาจจะมอบโอกาสสำคัญให้กับนักเตะได้พิสูจน์ตัวเองและศักยภาพของตัวเองก็ได้ ห้า อองโตนี่ มาร์เซียล จากการที่ลาสมุส ฮอยลุนฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามแล้ว นั่นทำให้อองโตนี่ มาร์เซียลอาจจะต้องเสียตำแหน่งหน้าเป้าตัวจริงก็ได้ ด้วยเหตุนี้อาจทำให้นักเตะถูกโยกไปยืนทางฝั่งขวาเพื่อแก้วิกฤตในเวลานี้ โดยพี่มาเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างเจิดจรัสในการเล่นทางริมเส้นมาแล้ว แน่นอนว่านี่อาจจะเป็นเรื่องเสี่ยงจากเทนฮาก แต่นั่นอาจจะเป็นตำแหน่งที่ดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะออกมาได้ อย่างไรก็ตามจากการที่สตาร์ชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิต นั่นอาจจะเป็นข้อจำกัดในการเล่นทางริมเส้นของเขา เพราะมันต้องใช้พละกำลังค่อนข้างสูง ซึ่งสวนทางกับสภาพร่างกายของอังโตนี่ มาร์เซียล สุดท้ายวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ